เอส ซี พี Foundation เป็นองค์กรที่ควบคุมป้องกันและกักกัน สิ่งเหนือธรรมชาติที่มนุษย์ยากเกินที่จะอธิบายไปได้ และในวันนี้ครับเราจะมารู้จักกับ เอส ซี พี ศูนย์ สอง ห้า เอส ซี พี Thailand หรือนางมโนรานั่นเองนะครับผม โดย เอส ซี พี Foundation หรือองค์กร เอส ซี พี เนี่ยจัดระดับ เอส ซี พี ศูนย์ สอง ห้า เป็นระดับ Keter หรือระดับป้องกันมาตรการพิเศษเลยนะครับ เอส ซี พี ศูนย์ สอง ห้า เนี่ยได้ถูกเคลื่อนย้ายมาอย่างระมัดระวังมากๆ ในห้องกักกันประมาณ สี่คูณสาม เมตรนะครับ ภายในไซส์ สามสิบหก บี เอ็ม ที่ด้านหนึ่งของกำแพงจะเป็นกระจกทั้งสองด้าน หลังกระจกจะเป็นห้องสังเกตการณ์ที่มีผู้เฝ้ามองอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้มั่นใจว่า เอส ซี พี ศูนย์ สอง ห้า เนี่ยยังคงอยู่ภายในห้องกักกันของ เอส ซี พี ศูนย์ สอง ห้า จะต้องถูกกักเก็บไว้ในนั้นตลอดเวลาไม่มีการเข้าไปภายในห้องแต่อย่างใด หากไม่จำเป็นเท่านั้น การเข้าถึงใดๆจะการดำเนินด้วยโดยคลาส D เท่านั้น ไฟของภายในห้อง เอส ซี พี ศูนย์ สอง ห้า เนี่ยต้องเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เชื่อมต่อกับเครื่องควบคุมปั่นไฟฉุกเฉินที่สามารถอยู่ได้นานถึง ห้าสิบ ชั่วโมง จนกระทั่งสามารถกู้คืนไฟกลับมาได้ หากเกิดสภาวะฉุกเฉินที่ห้องไฟนั้น ในห้องกักกันไม่สามารถใช้งานได้ตามปกติ ไฟฉายสปอตไลท์ที่ถูกกักเก็บไว้ในตู้ สาม จุดตรงมาถึงห้อง เอส ซี พี ศูนย์ สอง ห้า โดยทันที เอส ซี พี ศูนย์ สอง ห้า จะถูกนำมาใช้งานโดยทันที และให้ส่องไฟขึ้นไปด้านบนเพดานเพื่อกระจายแสง บุคลากรคลาส D ที่ถูกนำมาใช้งานกับ เอส ซี พี ศูนย์ สอง ห้า จะถูกนำตัวออกมาจากห้องเพื่อล่อให้ เอส ซี พี ศูนย์ สอง ห้า ไปหาพวกเขา รอจนกว่าจะกู้ไฟฟ้ากลับคืนมาได้ เอส ซี พี ศูนย์ สอง ห้า นะครับผมจะมาบอกลักษณะของมันนะครับผม เอส ซี พี ศูนย์ สอง ห้า เนี่ยเป็นหุ่นนางมโนรานะครับทำจากไม้ไม่ทราบชนิด ใบหน้าสีขาวใส่เครื่องประดับแวววาว แต่น่าจะมีความเกี่ยวข้องกับการเล่นคุณไสยอะไรพวกนั้น การเล่นศาสตร์มืด ไสยศาสตร์ หรืออะไรก็ตาม เอส ซี พี ศูนย์ สอง ห้า เนี่ยมีสองร่างนะครับ ร่างปกติจะเป็นหุ่นกระบอกไม้ธรรมดานะครับผม แต่ในร่างมืดจะเป็นผีนางรำที่ดูน่ากลัวยังไงไม่รู้ ในสภาพปกตินั้น เอส ซี พี ศูนย์ สอง ห้า จะอยู่ในสภาพของหุ่น ขยับตัวได้ช้าๆ แต่แทบจะไม่สังเกตเห็นเลย หากพยายามใช้สายตาจับจ้องการเคลื่อนไหวของมัน นอกจากจะใช้กล้องถ่ายไว้ หรือเร่งความเร็วภาพ หน้านี้หน้าที่นี้นะครับ บุคลากรสามารถเข้าถึงหรือสัมผัสวัตถุ โดยไม่เป็นอันตรายแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามจำเป็นต้องมีแสงสว่างให้มากพอ ให้ เอส ซี พี ศูนย์ สอง ห้า อยู่ในสภาพเช่นนี้ต่อไปนะครับ คือสภาพหุ่นไม้นะครับ ถ้าไม่มีแสงสว่างเนี่ย จะกลายเป็นสภาพผีนางรำโดยทันทีนะครับผม และมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ วัตถุของ SCP ศูนย์ สอง ห้า เนี่ย ถ้าไม่ได้อยู่ไฟนานๆ จะมีลักษณะกลายร่างเหมือนมนุษย์มากขึ้น มากขึ้น ในใบหน้าของเธอนั้นจะถูกลอกออกไปเป็นสีแดงชาด ไม่มีหนังหุ้มเปลือกตากับหนังหุ้มริมฝีปาก แต่สามารถหายตัวไปไหนก็ได้ปรากฏตัวที่อื่นได้ ด้วยวิธีอื่นที่ไม่รู้จัก ในตอนนี้ SCP ศูนย์ สอง ห้า จะเข้าถึงบุคคลที่ใกล้ที่สุด แล้วลอบสังหารพวกเขา แต่หากบริเวณนั้นมีไฟสว่างมาก SCP ศูนย์ สอง ห้า เนี่ยจะไม่เข้าใกล้หรือปรากฏตัวให้เห็นเลย ครั้งแรกที่พบเจอวัตถุชิ้นนี้ทิ้งที่ภูเขาในขยะ ผมจะไม่พูดชื่อนะครับ แล้วก็จังหวัดด้วย แต่ผมจะไม่พูดชื่อจังหวัดเหมือนกันนะ เหมือนกับไม่มีใครต้องการมัน บุคคลครั้งแรกที่พบมัน เป็นบุคคลเก็บของเก่าชื่อ อันนี้ก็ไม่บอกนะครับผม ได้บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าสถาบันว่าเห็นสองคนเอาลังไม้ขนาดใหญ่โยนทิ้งไว้อย่างแน่นอน ด้วยความสงสัยเจ้าพนักงานเก็บขยะนั้นที่อยู่แถวนั้น พวกเขาจึงเปิดกล่องดูและเจอหุ่นนางมโนรานะครับผม แต่พวกเขาก็ไม่ได้สนใจก่อนที่จะไปทำงานต่อนะครับผม ก่อนที่จะไปทำงานต่อนะครับ และต่อมาได้พบศพเพื่อนของเขาโดนฆ่าโดยหุ่นผีที่ยืนอยู่ใกล้ๆศพของเขา หุ่นนางรำนี่แหละ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ SCP ศูนย์ สอง ห้า เอส ซี พี Thailand เป็น เอส ซี พี ตัวแรกๆเลยมั้งที่เกี่ยวกับประเทศไทยนะครับ ก็ชอบคลิปนี้กดไลค์กด Subscribe ให้หน่อยก็แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ